Zhiyun Weebill สาม กิมบอลรุ่นใหม่ล่าสุด ดีไซน์ใหม่หมดทั้งตัว มีที่พักแขนกระจายน้ำหนัก และมีด้ามจับ slingshot แถมยังไม่พอ ยังมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน และมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง เอากับเขาสิ
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้อยู่กับกิมบอลรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจาก Zhiyun นี่คือ Zhiyun Weebill สาม เป็นกิมบอลกันสั่นรุ่นท็อปสุดนะครับ รุ่นใหญ่สุดของทาง Zhiyun แล้วนะครับ กล่องที่ผมได้มาวันนี้นะครับ นี่คือ Weebill สาม ชุด combo เลย โอ้โห ต้องขอขอบคุณ Zoom Camera นะครับ ที่ส่ง Weebill สาม ชุด combo มาให้รีวิวในวันนี้นะครับ ใครดูแล้วชอบ สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Zoom หรือไปที่ร้าน Zoom Camera ทุกสาขาได้เลยนะครับ กล่องใหญ่ขนาดนี้สำหรับชุด combo นะครับ แกะมาเป็นกระเป๋าใบใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห ดึงออกมาทีแรกตกใจ อุ้ยทำไมกระเป๋าใบใหญ่จัง สงสัยกิมบอลต้องตัวใหญ่แน่เลย เรากลัวหนักไง เราไม่ค่อยได้ถือนะครับ เราใช้งานไม่ค่อยบ่อย แกะออกมาประกอบเสร็จเรียบร้อย เอ้าทำไมกิมบอลตัวเท่านี้เองล่ะ โอ้โห ตัวเล็กกระจิ๋วหนึ่งแต่ให้กระเป๋ามาใบเบ้อเร่อเลยนะครับ นี่ใส่อย่างอื่นได้ด้วยนะ คือคุณแทบไม่ต้องมีกระเป๋ากล้องแล้วอะคุณเอาอุปกรณ์การถ่ายทำทั้งหมด ยัดเข้าไปในกระเป๋าใบนี้แล้วคุณสะพายใบใบเดียวได้เลย ดีมากๆ ได้ในกระเป๋าใบใหญ่นะครับ ออกแบบมานะครับได้เล็กมากๆ ดูทีแรก เอ๊ะ อันนี้มันรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่สุดของเขา ชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้ว Weebill สาม ไม่ใช่ Weebill S ก็เป็นรุ่นใหญ่สุด แต่ทำไมขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ เล็กลง เบาลง แล้วมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมาย เพิ่มขึ้นมาเรียกว่าเกินกว่าความเป็นกิมบอลอีกครับ คุณผู้ชมลองคิดดูกิมบอลอะไรมีไมโครโฟนด้วยนะลืมเอาไมค์ไปใช้ไมค์ที่กิมบอลได้ <laughs> ตัดเสียงรบกวนได้ด้วย ลืมเอาไฟไปกิมบอลมีไฟด้วย มีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยส่องสว่าง เป็นไงล่ะโอ้โหสุดยอด ไม่ต้องรีวิวแล้วมั้ง <laughs> ราคาถูกกว่าเดิมอีกนะฮะ ปรับปรุงใหม่ทั้งตัว แล้วยังราคาถูกกว่าเดิมด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวท็อปสุดขนาดชุด combo ราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คุณผู้ชม ไม่ต้องรีวิวแล้ว ซื้อเลยไหมอ๋อ อยากดูรีวิวเหรออ่ะโอเค ไป ไปดู เรามาเริ่มต้นที่การออกแบบและดีไซน์ก่อนเลยนะครับ Zhiyun Weebill สาม นะครับทาง Zhiyun เนี่ยต้องการที่จะออกแบบใหม่หมดทั้งตัว เพื่อให้ Weebill สาม ตัวนี้นะครับเป็น gimbal ขนาดเล็กกระทัดรัด Zhiyun เรียกว่านี่คือ เอ สี่ Size สำหรับ gimbal <laughs> ถ้าคุณผู้ชมมีกระดาษ เอ สี่ นี่แบบผมเนี่ยฮะเราหยิบกระดาษ เอ สี่ มาลองบังเข้าไปดูนี่ครับกระดาษ เอ สี่ บังแทบมิดเลยนะครับนี่คือ gimbal ที่มีขนาดเท่ากับกระดาษ เอ สี่ คือเล็กกระทัดรัดจริงๆนะครับไม่ใช่เล็กอย่างเดียวเบาด้วยน้ำหนักตัวเปล่าของเขานะครับไม่ได้ยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์เสริม tripod หรือด้ามพักหรือ slingshot เข้าไปน้ำหนักตัวเปล่าแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นถือว่าเบากว่ารุ่นเดิมอีกนะครับรุ่น Weebill สองเนี่ย หนึ่งจุดสี่ กิโลตัวเปล่าตัวนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง เบากว่าเดิมประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนอกจากนี้นะครับดีไซน์การออกแบบของ Zhiyun นะครับยังเป็นมิตรต่อช่างภาพด้วยนะเรียกว่าขวัญใจช่างภาพเพราะว่าช่างภาพทุกคนเนี่ยจะต้องแบก payload ทั้งหมดลงบนข้อมือของตัวเองในการถือ gimbal ใช่ไหมครับ Zhiyun ก็เลยออกแบบมาให้มี arm rest ครับนี่ตัวแรกเลย arm rest ตัวนี้เป็นแป้นพักข้อมือนะครับแล้วเวลาลองนึกภาพดูนะครับถ้าคุณถือถ่ายถือ gimbal ถ่ายแบบนี้นะครับแต่เดิมเนี่ยน้ำหนักทิ้งลงตรงๆแบบนี้แต่ตัวนี้จะมีด้ามพักข้อมือซึ่งคุณสามารถกระจายน้ำหนักลงมาตรงพักข้อมือตรงนี้ได้ทำให้คุณถือถ่ายได้สบายยิ่งขึ้นและแน่นอนครับเอกลักษณ์ของเขาก็คือตัว Sling Mode ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วนะครับ Sling Mode คือด้ามจับ Slingshot ที่เวลาคุณเดินถ่ายแนวตรงๆแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าการถ่ายแบบ Slingshot พอมีด้ามจับตัวนี้เข้ามานะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมในชุด combo นะด้ามจับตัวนี้จะช่วยให้กระจายน้ำหนักได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยใช้สองมือถือแล้วก็เดินถ่ายโอ้โหคราวนี้นะครับคุณเคลื่อนไหวได้นิ่งแล้วก็ smooth เสถียรมากยิ่งขึ้นเล็กลงเบาลงแต่มอเตอร์แข็งแรงและเสถียรมากยิ่งขึ้น Zhiyun นะครับเขาได้พัฒนาเรื่องของมอเตอร์และระบบกันสั่นรวมไปถึงอัลกอริทึมที่ทำงานอยู่ภายในระบบของเขานะครับพัฒนามาถึงรุ่นที่สิบแล้วนะครับโอ้โหเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วนะเท่าที่ผมรู้จักแบรนด์ Zhiyun มานะครับเคยซื้อมาใช้ตั้งแต่ยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยเนี่ยตอนนั้นซื้อเป็น gimbal มาใส่กับ GoPro สาม เพราะ GoPro สมัยก่อนยังไม่มีกันสั่นเลยเดินถือถ่ายนี่โอ้โหแผ่นดินไหวก็ต้องซื้อมาใส่ซึ่งตอนนั้นผมก็ซื้อ Zhiyun มาแล้วผมชอบมากเรื่องของซอฟต์แวร์กับระบบกันสั่นของเขานะครับทำได้ดีมากๆพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ Weebill สาม ผมถือว่าเสถียรมากๆแล้วแล้วมอเตอร์นี้นะครับเห็นขนาดเล็กๆนี่แต่มอเตอร์นี้กำลังดีมากแบก payload นะครับในสเปคเขาไม่ได้บอกมาว่า payload เนี่ยสูงสุดเท่าไหร่แต่ผมเชื่อได้ว่า สามถึงสี่ กิโลนะครับคุณจะใช้เลนส์แบบไหนล่ะสมมุติคุณเป็นกล้อง full frame คุณอาจจะใส่เลนส์แบบที่เป็นเลนส์ G Master G Series ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เฉพาะเลนส์ก็ แปด เก้าร้อย กรัมแล้วเกือบกิโลนึงแล้วนะฮะแบก setting ดีๆ balance ดีๆนะครับไปได้สบายมากสิ่งที่ชอบก็คือ รุ่นนี้นะครับเขาทำตัว plate สำหรับยึดกล้องนะครับ เป็น plate สองชั้น ซึ่งจะเป็น Quick Release ไปด้วยในตัวเลยนะครับ เจ้าเพจสองชั้นเนี่ยมันจะช่วยให้เรา balance gimbal ในครั้งเดียวนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะถอดกล้องออกไปทำงานอย่างอื่น แล้วเสียบกลับเข้ามาเนี่ยเราแค่ mark ตำแหน่งไว้ เสียบกลับเข้ามาไม่ต้อง balance ใหม่ครับ แล้วใส่เข้าใส่ออกได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ ถือว่า work มากๆเลยนะครับ ทุกครั้งที่ช่างภาพเอากล้องขึ้น gimbal นะครับจะมีประโยคยอดฮิตครับที่เขาคุยกันเอ้ยมีเหรียญบาทปะ <laughs> เขาจะขอเหรียญบาทกันเพื่อเอามาไขเพจ แต่ถ้าคุณมี Zhiyun Weebill สาม นะครับ คุณจะไม่ต้องขอเหรียญบาทนั้นอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าที่ข้างล่างเขามีนี่เลย โอ้โห นี่คือตัวไขเพจครับ แล้วออกแบบมาเป็นแม่เหล็กเลยนะฮะ ให้เราใส่เข้าไปแล้วก็แปะติดอย่างนี้ ใช้ได้ทุกครั้งที่ต้องการ แล้วมันอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาไม่เคยหายไปไหน ทุกครั้งที่คุณต้องการเหรียญบาท เขาจะอยู่ตรงนี้ รูปทรงฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ก็จะมีหน้าจออยู่ตรงด้ามจับตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอ OLED ขนาด ศูนย์จุดเก้าหก นิ้ว แหม ขนาดอีกนิดเดียวจะ หนึ่ง นิ้วแล้วนะครับ แต่ก็แสดงตัวอักษรใหญ่ๆ เป็นชื่อโหมด เป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ นอกจากปุ่ม Reset นะครับ หรือว่าปุ่มเซลฟี่ที่ double click สามครั้ง ตรงนี้ก็จะมี jog wheel ตัวหนึ่งนะครับ เป็นปุ่มหมุน ซึ่งปุ่มหมุนเนี่ยถือเป็นปุ่มสารพัดประโยชน์เลยนะครับ คุณสามารถไปตั้งค่าได้เลยนะครับ ว่าจะให้ปุ่มนี้เนี่ยควบคุมมอเตอร์ตัวไหนนะครับ ทั้งแกน roll แกน pitch แกน yaw นะครับ หรือจะไปสั่งฟังก์ชันอย่างเช่นการซูมนะครับ การโฟกัส หรือการปรับ ไอ เอส โอ ของกล้องก็ทำได้ เรียกว่าเป็นปุ่มสารพัดประโยชน์เลยแหละครับ โหมดการทำงานนะครับ ถ้าคุณกดปุ่มทีละครั้ง คุณจะมีโหมดการทำงาน standard สาม โหมด ก็คือ Full Follow Full Follow ก็คืออิสระเสรีเหนืออื่นใดก็คือ ทิวก็ได้ คว่ำก็ได้ pan ก็ได้ เดินไปไหนก็ได้ ได้หมดเลย Pan Follow ก็จะ pan ซ้าย pan ขวาได้นะครับ ทิวขึ้นทิวลงไม่ได้ นี่คือ Pan Follow Lock Mode Lock Mode คือไม่ไปไหนเลย ทิวก็ไม่ได้ pan ก็ไม่ได้นะครับ ล็อกเลย อยู่อย่างนี้เลย อันนี้ถือว่าเป็น standard สำหรับ gimbal ทั่วไปนะครับ แต่ถ้าคุณ double click คุณจะเจออีก สาม โหมดด้วยกัน นั่นก็คือ พี โอ วี นี่ถ่ายเอียงๆได้นะครับ แล้วก็มีโหมด V V นี่คือเหมือนถ่าย slingshot เดินถือไปแล้วก็ถ่ายไปตรงๆนะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายคือตัว P ครับ P นี่คือ Portrait เราสามารถถ่ายเป็นวิดีโอแนวตั้งได้นะครับ แบบที่กำลังฮิตตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าอาจจะเป็น Facebook ทำวิดีโอแนวตั้งเดี๋ยวนี้ก็ทำกันเยอะนะครับ ก็สามารถใช้ Gimbal Weebill สาม ตัวนี้ถ่ายได้ครับ ทั้งหมดที่พูดไปนะครับ คือสเปคและฟีเจอร์พื้นฐานที่ Zhiyun Weebill สาม มีนะครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นฟีเจอร์พิเศษที่เขาใส่เพิ่มมาให้ <laughs> นี่ อันดับแรกผมบอกก่อนเลยนะ ชอบมากๆ สอง ตัวนี้ที่เขาเพิ่มขึ้นมา ถ้าคุณไปถ่ายงาน คุณต้องเคยเจอปัญหานี้ ไมค์แบตหมด ลืมเอาไมค์ไป ไม่ได้เอาไมค์ไปหรือไมค์เสีย กิมบอลอะไรก็ไม่รู้ มีไมโครโฟนให้ด้วยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ Zhiyun Weebill สาม ครับเขาจะมีไมค์เล็กๆ อยู่ตรงนี้นะครับ เปรียบเสมือนคุณมีไมค์ shotgun ตัวเล็กๆ ติดอยู่ที่กิมบอลคุณเลยเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็ตามนะครับ หน้างานหน้ากองถ่าย มีปัญหาเรื่องเสียงขึ้นมานะครับ คุณใช้ไมค์ตัวนี้ได้ เสียบสาย สามจุดห้า มิลลิเมตรอ้อมเข้ามาเข้ากับกล้องนะครับ แล้วไมค์ตัวนี้สามารถปรับความไวความถี่ในการรับเสียง เหมือนกับปรับสภาพแวดล้อมเลือกรับ room tone ได้ด้วย เหมือนกับมีตัดเสียงรบกวนนะฮะ แต่ว่าน่าจะเป็นการเลือกความถี่มากกว่า ผมว่ามันเป็นไมค์ที่เอาไว้ช่วยชีวิตเราอะดีมากๆ นอกจากมีไมค์แล้วยังมีไฟด้วยครับ <laughs> Zhiyun Weebill สาม มีไฟ แอล อี ดี ด้วยนี่โอ้ผมชอบมากนะ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้มันจะเป็นไฟดวงเล็กๆ มีหลอด แอล อี ดี ประมาณ ห้า ดวงนะครับ ให้ความสว่างสูงสุดประมาณ หนึ่งพัน ลูเมน เป็นไฟดวงเล็กๆที่สว่างไม่มาก แต่มันมีประโยชน์แล้วมันช่วยงานคุณได้ มันทำให้งานคุณเนี่ยดูดีมากขึ้น วันก่อนเนี่ยผมไปทำไลฟ์ให้งาน Expo อะไรสักงานหนึ่งที่ไบเทคนะครับ ไม่มีไฟไปนะครับ เปิดไฟจากดวงนี้ช่วยเลี้ยงคนที่ยืนพูดอยู่หน้ากล้องได้ โอ้โห ช่วยได้นะ มีประโยชน์มาก ไฟดวงนี้ไม่ธรรมดานะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ที่สามารถปรับอุณหภูมิสีได้ด้วย ปรับได้ตั้งแต่ สองพันหกร้อย เค ไปจนถึง ห้าพันสองร้อย เค นะครับ แล้วก็ปรับความสว่างได้เลือกเป็นระดับนะครับ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กขึ้นมานะฮะ เสร็จแล้วยังไม่พอนะครับ ถ้าคุณอยากถ่ายแบบตึ๊ดตึ๊ดเล่นแสงสีนะฮะ มีเอฟเฟกต์นะครับ เขามีฝาครอบเป็นเจลสีใส่มาให้ด้วย มีสีแดงสีน้ำเงินนะครับ โอ้โห เอาไว้เสริมลูกเล่น ทำให้การถ่ายของคุณเนี่ยดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ สองฟีเจอร์นี้เนี่ยถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากๆ มีไฟและมีไมค์โอ้โห นี่คือครั้งแรกของ gimbal เลยนะครับ แบตเตอรี่ของ Zhiyun Weebill สาม นะครับ เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ จำนวน สาม ก้อนนะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก็จะมีก้อนละ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์รวมกัน สาม ก้อน ทำให้ชาร์จแบตเต็มๆ Weebill สาม ตัวนี้ใช้งานได้ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง โอ้โห เหลือเฟือข้ามวันข้ามคืน ออกกองถ่ายเนี่ย คุณออกติดกัน สองสาม วันนะครับ ก็ยังเพียงพอนะครับ แต่ถ้าแบตหมดคุณก็เสียบ power bank ชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยได้นะครับ เขาต้องการไฟเลี้ยงแค่ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น power bank ธรรมดาทั่วไปเสียบไปด้วยใช้ไปด้วยได้เลย แบตหมดจริงๆ
Okay.
ก็ไปเสียบชาร์จนะครับ อยากชาร์จเร็วๆ เขารองรับ พี ดี ด้วย Power Delivery สิบแปด วัตต์นะครับ เสียบชาร์จด้วย พี ดี เนี่ยจะแบตเต็มภายใน สอง ชั่วโมงครับ Zhiyun Weebill สาม พร้อมจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ไปสั่งซื้อได้เลยที่ Zoom Camera ทุกสาขาหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ทางเว็บไซต์ของ Zoom Camera ก็ได้นะครับ เขาจะแบ่งออกเป็น สอง รุ่นด้วยกัน มีรุ่น Standard กับรุ่น Combo นะครับ รุ่น Standard เนี่ยคือไม่มีด้าม slingshot ไม่มีที่พักแขน แล้วก็ไม่มีกระเป๋าใบใหญ่ ตัวนี้จะราคาย่อมเยามากๆนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใครคิดว่าไม่ได้ใช้ สอง ชิ้นนี้กับไม่ได้ต้องการกระเป๋าใหญ่ๆ โอ้โห หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย คุณทำงานได้แล้ว หรือถ้าคุณอยากได้ชุด combo แบบนี้นะครับ มาพร้อมกระเป๋าใบใหญ่ที่ด้ามจับ slingshot และที่พักแขน เรียกว่าเป็น full set แบบนี้เลยนะครับ ก็ราคา หนึ่งห หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไปหาสั่งซื้อกันได้เลยครับ วันนี้ขอขอบคุณ Zoom Camera ด้วยนะครับ